เมืองหญิงก้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน
โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ก่อตั้งเมื่อ พุทธศักราช 2515 โดยกรมสามัญศึกษา อนุมัติให้โรงเรียนเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 45 คน อาศัยเรียนที่โรงเรียนชุมชนมณีราชคณาลัยและหอประชุมอำเภอห้วยแถลง พุทธศักราช 2516 โรงเรียนได้ย้ายที่เรียนมายังสถานที่ปัจจุบัน ตั้งอยู่เลขที่ 70 หมู่ 5 ตำบลห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่ 70 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมมีอายุ 49 ปี ตราประจำโรงเรียน พระพิชัยมงกุฎ ครอบเครื่องหมายอุณาโลม บนอักษรย่อ ถ.พ. สีประจำโรงเรียน แสด ดำ สีแสด หมายถึง สีแห่งคุณธรรม ความกล้าหาญ ความเสียสละ สีดำ หมายถึง สีแห่งความรักแท้ ปรัชญาโรงเรียน สุสสูสัง ลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คำขวัญของโรงเรียน เมตตา สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย แต่งกายดี เอกลักษณ์ คุณภาพ คุณธรรม นำรักไทย ใส่ใจอาชีพ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธวิโมกข์ ปางสมาธิ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน พระวิษณุ ศาลเจ้าพ่อพิมานทอง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพิมานทอง การจัดแผนการเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย กลุ่มทั่วไป กลุ่มเน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์แบบเข้ม แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แผนการเรียนภาษาไทย สังคมศึกษา แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ หลักสูตรทวิศึกษา สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างเชื่อมโลหะ ปัจจุบันโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมมีนักเรียนทั้งหมด 1,239 คน จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 116 คน คณะผู้บริหารโรงเรียนประกอบด้วย ดร.รวิพัฒน์ ชัยพัฒนสอน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุพจน์ โพบุตรดี รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ นายสมพร ศรีโคตรโพ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป ว่าที่ร้อยตรีอุเทนมานอก รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายธีรวัฒน์ ชาวชอบ รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เป็น โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน ปีพุทธศักราช 2549 โรงเรียนวิถีพุทธ ได้รับเสาเสมาธรรมจักรทองคำ ปีพุทธศักราช 2542 ด้านงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ได้รับเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 1 รับพระราชทาน ณ วันที่ 19 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2552 ได้รับเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 2 รับพระราชทาน ณ วันที่ 8 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2553 สถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลชนะเลิศ และถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ ปตท.ประจำปีพุทธศักราช 2558 ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบ ดำเนินการได้ครบทั้ง 7 มาตรการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ ณ วันที่ 31 พฤษภาคม 2562 จากจังหวัดนครราชสีมา ได้รับเกียรติบัตร รางวัลระดับเหรียญทองแดง เรื่อง ผลสัมฤทธิ์จากการเรียนการสอน อันได้มาซึ่งนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2561 ระดับประเทศ ณ วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2562 จากคุรุสภา ได้รับเกียรติบัตร รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่อง ระบบแจ้งเตือนเด็กติดภายในรถขณะดับเครื่องยนต์ โครงการรางวัลนักคิดสิ่งประดิษฐ์รุ่นใหม่ ประจำปี 2562 ณ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ได้รับเกียรติบัตร รางวัลระดับเหรียญทอง เรื่อง คาแคร์ แคร์รถ แคร์น้ำ นำพาอาชีพ ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมประจำปี 2563 ระดับภูมิภาค จากคุรุสภา ณ วันที่ 17 กรกฎาคม 2563 3 ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประเภทสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเหรียญทอง อันดับ 3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 ได้รับรางวัลชนะเลิศ สื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ภายใต้หัวข้อ ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว ระดับจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2563 รางวัลชนะเลิศ การประกวดวิดีโอคลิปหัวข้อ เยาวชนรุ่นใหม่ทำอย่างไรให้รู้เท่าทันยาเสพติด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ณ วันที่ 15 กันยายน 2564 ได้รับรางวัลชมเชย โรงเรียนขนาดใหญ่ ในการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2563 นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เพื่อให้การดำเนินงานและกิจกรรมมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล ส่งผลให้โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่น ความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก สถาบันแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆ มากมายและยาวนาน การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเท ทั้งแรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวแสดดำ ห้วยแถลงพิทยาคมจึงเป็นสถาบันทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป